สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับแล้วก็กลับสวัสดีทางฝั่งพี่น้องสปป.ลาวทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาเช่นเคยนะครับงวดประจำวันที่ห้านะครับเดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคลิปนี้ก็เป็น สูตรเม็ดเดียวนะครับวิ่งลูดนะครับผม เริ่มเดือนใหม่นะครับพี่ๆก็ถือว่าก็ถือว่ามาดีนะครับอาจจะยังไม่ปังๆเนาะอาจจะยังไม่ปังๆแต่ก็ถือว่าเดินดีนะครับพี่ๆ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับผมก็ฝากคำเตือนไว้เช่นเคยทุกครั้งนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแนวทางค่อยตามนะครับผม สำหรับนะครับในงวดที่แล้วนะครับพี่ๆเนาะในสูตรนี้ก็ถือว่าเด้งนะครับพี่ๆถือว่าเด้งนะครับอาจจะไม่มาตัวที่เน้นที่ผมบอกนะครับแต่ก็ถือว่ามาเด้งๆนะครับผมเนาะมาตัวเน้นหนึ่งคู่นะครับในเลขล่างชุดหกตัวนะครับผม ก็คือผลที่ออกนะครับพี่ๆงวดที่แล้วนะครับ แปดศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์สี่นะครับเลขล่างชุดหกตัวแปดศูนย์นะครับมาเข้าตัวกลับศูนย์แปดเน้นๆนะครับ นะครับวิ่งรูที่ศูนย์มานะครับผม แล้วก็ เลขล่าง ชุดสี่ตัวห้าหนึ่งนะครับก็มาเข้าเลขวิ่งนะครับผม ห้าหนึ่งเนาะนะครับเข้าเลขวิ่งนะครับส่วนเลขบนนะครับหนึ่งศูนย์สี่นะครับศูนย์สี่เรามาเข้าตัววิ่งรูดนะครับก็คือเข้าไปที่ศูนย์สี่นะครับไม่ได้เน้นไว้ให้เสียดายนะครับ ส่วนสามตัวนะครับพี่ๆอย่างที่บอกนะครับในงวดที่แล้วนี่ผมเจ็บใจจริงๆนะครับเจ็บใจมากๆนะครับคือศูนย์สี่นี่ถามว่าชอบไหมก็ชอบนะครับเพราะว่าสองจิตสองใจเนาะเพราะว่างวดที่แล้วก็มาสี่งวดนี้ก็ คิดไว้ในใจอยู่นะครับว่าสี่จะมาหรือเปล่านะครับแต่ก็เราก็ไม่เลือกเอาตัวนี้นะครับเราก็ ในสูตรงวดที่แล้วก็คือเด่นนี่เลยเนาะเด่นหนึ่งเด่นสองเด่นสามนะครับเด่นแปดประมาณนี้นะครับผมก็เลยเลือกเน้นที่ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สามนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ไม่ได้เอานะครับต้องกราบขอโทษขออภัยจริงๆนะครับพี่ถ้างั้นก็มีโชคกัน ยกใหญ่เนาะนะครับพี่เนาะนะครับผม ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวแนวทางงวดนี้เรามาพิจารณากันใหม่นะครับเนาะว่าแนวทางจะเดินดีต่อหรือเปล่าสำหรับเดือนเก้านะครับผมเนาะ ก็สำหรับนะครับในตัววิ่งตัวรูดนะครับในสูตรนี้นะครับพี่ๆ ตัววิ่งตัวรูดนะครับ ผมให้วิ่งไปที่ เจ็ดนะครับผม สายรูดนะครับสายรูดผมให้ไปที่ห้า นะครับวิ่งเจ็ดรูดห้านะครับในสูตรนี้นะครับ สายรูดนะครับก็จะมี ห้าศูนย์นะครับ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วก็ห้าเก้านะครับผม ส่วนนะครับสายเจาะนะครับพี่ๆสายเจาะใน สูตรเม็ดเดียวนะครับ ผมให้ไปที่ห้าศูนย์นะครับผม ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าเก้านะครับพี่ๆห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้านะครับสลับตัวเจาะตัวเน้นนะครับผม ส่วน หลักร้อยนะครับหลักร้อย หลักร้อยในงวดนี้ผมยังให้หนึ่งนะครับพี่ๆผมยังให้หนึ่งนะครับ ก็ยังให้หนึ่งอยู่นะครับผมเนาะ ก็จะเป็นที่ หนึ่งห้าศูนย์นะครับ หนึ่งห้าเก้านะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับสลับแนวทางสูตรเม็ดเดียวนะครับสลับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ งวดประจำวันที่ห้านะครับเดือนเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้าผมก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับมีโชคมีลาภกัน ทุกๆคนนะครับผมเนาะแนวทางผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับพี่ๆเนาะเพราะว่าแนวทางก็มีหลุดแล้วก็มีเข้าเสมอนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกตัวไหนนะครับก็คิดสูตรคำนวณได้ก็เอามาแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับพี่ๆนะครับหลายท่านเลยนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์แอดนะครับให้กำลังใจนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆเพื่อนเก่าหรือเพื่อนใหม่นะครับก็ใครเข้ามาแล้วนะครับพี่ๆก็ฝากนะครับฝากเป็นกำลังใจให้แอดก็คืออย่าลืมกดไลค์นะครับถ้ามีเวลาก็อย่าลืมกดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ